วิธีการสมัคร Binance Web Trade Cryptocurrency ที่ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเลย มีวิธีการสมัครยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากเพจลองลงทุนครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับในการที่จะสมัครการใช้งานเว็บเทรดนะครับผม Cryptocurrency หรือว่า Bitcoin นะครับผมที่มีขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับที่มีชื่อว่า Binance นะครับผมแล้วทำไมเราถึงต้องมาสมัคร Binance ถึงต้องมาใช้งาน Binance นะครับผมข้อดีของ Binance คืออะไรนะครับใหญ่ๆที่ผมเห็นเนี่ยมีอยู่ประมาณ3ข้อ ข้อแรกเลยนะฮะที่ผมเห็นเนี่ยก็คือBinance เนี่ยมีเหรียญให้เราเทรดมีสินค้าให้เราเลือกใช้งานในการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยมากกว่า100เหรียญนะครับอันที่2นะครับก็คือ volume ครับ volume ในการซื้อขายเยอะมากๆเพราะว่าเป็นเว็บเทรดที่ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะซื้อเหรียญเนี่ยในปริมาณ1ล้านบาท2ล้านบาทนะครับถ้าเกิดเราเทรดในเว็บเทรดในประเทศไทยนะครับหรือว่า Exchange ในไทยเนี่ยก็อาจจะซื้อไม่ได้นะครับแต่ใน Binance เนี่ยก็เหมือนเราว่ายน้ำในมหาสมุทรใหญ่ๆเลยนะครับข้อที่3ครับที่ผมเห็นก็คือค่าธรรมเนียมในการเทรดนะครับถูกกว่าใน Exchange บ้านเราเนี่ยกว่า3เท่าเลยนะครับข้อนี้เราเห็นแล้วนะว่าข้อดีของ Binance เนี่ยมีประมาณ3ข้อเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูถึงวิธีการสมัคร Binance กันเลยนะครับในแต่ละขั้นตอนครับและในขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนหยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับก็สามารถโหลดตัวแอปพลิเคชันของ Binance ได้นะครับผมเข้าไปที่ App Store นะครับสำหรับ iOS นะฮะก็เข้าไปเสร็จปุ๊บก็ search คำว่า Binance เลยครับ search เสร็จปุ๊บนะฮะก็อันแรก นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันเหลืองๆขึ้นมาเนี่ยเราก็เลือก Binance Buy Cryptocurrency นะครับอันแรกเลยพอเรากดโหลดเสร็จปุ๊บนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะฮะก็จะกด Open ได้เลยครับ Allow นะครับ กด Allow ต่อนะครับคราวนี้มันจะเข้ามาหน้า Register นะครับให้เราก็กรอกอีเมลนะครับซึ่งอีเมลเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็น Gmail นะครับผมเพื่อที่จะสะดวกในการใช้งานนะครับแล้วก็ เป็นอีเมลที่ใช้กันแพร่หลายเนาะก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ .com นะครับ เสร็จปุ๊บนะฮะใส่ password นะครับนะพอกรอกเสร็จปุ๊บมันจะมีหน้า ตัวจิ๊กซอว์ขึ้นมาให้เราเลื่อนนะครับให้ตรงกัน ให้ match กันนะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่หน้าของตัว verification อันถัดไปนะครับอันนี้มันจะส่งโค้ดไปให้เราในอีเมลนะครับให้เราเปิดอีเมลเพื่อที่จะเข้าไปดูโค้ดของ Binance นะครับ ซึ่ง อีเมลนะฮะ นี่นะครับ ขึ้นมาละอีเมลของ Binance นะครับ ก็จะมี confirm your registration นะครับ มันจะมีโค้ดสีเหลืองๆ ให้เราเนี่ย6ตัว เราก็เข้าไป copy นะครับ กด copy แล้วก็กลับมาที่หน้าแอปของ Binance นะครับ แล้วก็กด paste ลงไป วางลงไปนะครับ แล้วก็กด submit นะครับ เนี่ยคราวนี้มันจะเข้ามาที่หน้าคำถามว่า เราอ่ะเคยซื้อ Cryptocurrency มาก่อนหรือเปล่า หรือว่าเคยใช้งานมาก่อนหรือเปล่า ถ้าเราไม่ต้องการตอบเรากด skip ด้านบนขวามือได้เลยนะครับ พอเรากดเสร็จปุ๊บอ่ะมันจะเข้ามาที่หน้าของตัวแอปพลิเคชันของ Binance ละ ตอนนี้เราทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับ หรือว่า verify account นะฮะ มันจะมีหน้า verify account มาให้เรา เราก็กดไปเลยสีเหลืองนะครับ กดเข้าไปนะฮะ คราวนี้เขาจะให้เราเลือกว่าเราอยู่ประเทศอะไรนะครับ country อะไร แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า Thailand นะครับ มันจะมีอยู่ 2 อันนะครับที่เราจะต้อง verify นะครับที่เขาระบุไว้ อันแรกเลยก็คือ basic นะครับ อันที่ 2 คือ intermediate นะครับ อันเนี้ยมันจะใช้การ verify เพื่อที่จะไปแลกเงินในระบบ P2P ของเขา หรือว่าใช้ฟังก์ชันอื่นๆของเขานะครับมากขึ้น ซึ่งเราจะต้องทำการยืนยันผ่านพวก บัตรประชาชนนะครับที่เป็น ID card ของเรา แล้วก็พวกใบขับขี่นะครับ หรือว่าจะเป็นพาสปอร์ตก็ได้นะครับ อันนี้เรากด continue ต่อไปเลย นะครับ ก็เขาจะให้เรากรอก first name นะครับ เราก็กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่ออะไร ใส่เข้าไปได้เลย นะฮะ นะครับกรอกเสร็จปุ๊บ เรากด continue ต่อได้เลยนะครับ continue เนี่ย หน้านี้เขาจะให้เรากรอก address ที่อยู่ของเรานะครับ เราก็กรอกเข้าไปได้เลยตามที่อยู่ของเรานะครับ กรอกน้อยนะครับ แล้วก็ City ก็เป็น Bangkok นะครับผม กด continue ต่อไปนะครับ คราวนี้เขาเขียนว่า verify เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปที่หน้าไหนต่อ เราก็คลิกว่า go to home นะครับ แล้วคราวนี้ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ ด้านซ้ายมือมันจะมีรูปที่เป็นรูปคนอยู่นะครับ ซ้ายมือบนเนี่ย ให้เราเข้าไปดูนะครับ เขาก็จะบอกวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เรากดโอเคไปนะครับ มันจะมีstatus ของเราขึ้นขวาบนเนาะว่า Basic Verify อันนี้คือตัวการยืนยันตัวตนขั้นพื้นฐานเนี่ยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดซ้ำไปที่ตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ มันจะมาหน้าที่เป็น intermediate verification นะครับ อันนี้เราก็ สามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้เป็น ID card นะครับ หรือ passport หรือว่า driver license นะครับ คราวนี้ผมจะใช้เป็น ID card ก็คือบัตรประชาชนของผมเองนะครับ กดเข้าไปเลย continue นะครับ คราวนี้เขาจะบอกรายละเอียดว่าให้เราถ่ายรูปให้ตรงตามข้อกำหนดของเขานะครับ ที่เป็นตัวติ๊กเขียวด้านซ้ายบนนะครับ เราก็ทำการ take photo ได้เลย มันจะมีการถ่ายข้างหน้า ให้เลือก 2 อย่างคือ take photo แล้วก็ upload เราเลือกเป็น take photo ดีกว่านะครับ แล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับ ถ่ายเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นการ take photo ด้านหลังนะครับ หลังบัตรของเรา เราก็เปิด หลังบัตรของเราแล้วก็ถ่าย อัปโหลดขึ้นไป แล้วก็กด continue นะครับ กด continue ต่อไปเลย รอรูปภาพมันอัปโหลดแป๊บหนึ่ง พออัปโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันจะมาหน้าที่เป็นการสแกนหน้านะครับ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปหน้าเราเข้าไป เราก็เซลฟี่หน้าเราได้เลยนะครับ เปิดกล้องหลังนะครับ แล้วก็ถ่ายเข้าไป ตรงๆนะครับ แล้วก็อัปโหลดเข้าไป เสร็จแล้วก็กด continue นะครับ พอ continue เสร็จปุ๊บเนี่ย อันต่อไปมันจะให้เราสแกนใบหน้าเราแล้วนะครับ ซึ่งเขาบอกเงื่อนไขว่าเราไม่ควรใส่หมวกนะครับ ไม่ควรใส่แว่นตา แล้วก็ไม่ควรใช้ฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ เราก็กด start ได้เลย คราวนี้มันจะมีตัวกลมๆเนี่ยขึ้นมาให้เราสแกนนะครับ เราก็เลื่อนให้ตรงกับหน้าเรานะครับ ได้ไหมฮะ โอเค เรา loading โอเค verification successful เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็กด back ไป กดปิดไปนะครับ มันจะขึ้นว่า under review นะครับ ก็คือรอเขายืนยันนะครับ แต่เมื่อกี้ผมถ่ายมือผมไปนะครับ อาจจะขึ้น reject ได้นะครับ ปฏิเสธได้ คราวนี้สิ่งที่เราตรงนี้เราแค่รอเขาอาจจะประมาณวันหนึ่งหรือว่าไม่เกินวันหนึ่งขึ้นอยู่กับ traffic ของคนที่ใช้งานของตัว Binance ด้วยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้ต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือเราเลื่อนลงมานะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมี security นะครับ ระบบความปลอดภัยที่เราจะต้องเสริมให้กับ account ของเรามีอะไรบ้างนะฮะ คราวนี้พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ มันจะมีอยู่ 4 อันเลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้เพื่อนเนี่ยใช้ประมาณ 3 อันในการที่จะล็อกตัว Account ของเราเพื่อป้องกันนะครับ อันแรกเนี่ยอีเมลเนี่ยมีการติ๊กถูกไปละนะครับ มีสีเขียวติ๊กถูกไป มันจะเหลืออยู่ 2 อันบนนะครับ ก็คือตัว Google Authentication นะครับ แล้วก็ตัว SMS นะครับ เรามา verify ตัว SMS ก่อนเลยนะครับ เรากดไปที่ SMS นะครับ แล้วก็ กดเปิดนะครับ ตรงนี้มันจะให้เราพิมพ์เบอร์นะครับ เราก็พิมพ์เบอร์ที่เราใช้ได้เลย อันนี้ผมจะพิมพ์อีกเบอร์หนึ่งไปนะ ที่ผมใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองดู คือที่มันขึ้น 66 เนี่ย เลขที่เราจะพิมพ์ต่อไปเราไม่ต้องใส่เลข 0 ก็ได้นะครับ ก็คือพิมพ์เลขต่อไปได้เลยนะครับ คราวนี้กด send นะครับ แล้วก็กด send ที่ตัว ตัวอีเมลของเราด้วยนะครับ SMS เนี่ยมันจะไปเข้าที่เครื่องนะครับ เราก็ไปเอา Copy มาใส่เลขไปนะครับ แล้วก็ในฝั่งของตัว อีเมลเนี่ยเราก็ไปกรอกไปเปิดดูที่หน้าอีเมลของเรา เอาอันใหม่เนาะอันใหม่ล่าสุดนะครับ เนี่ย โอเคเราก็ Copy ไป แล้วก็กด Paste เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ Paste ตัวเบอร์โทรศัพท์ ที่เป็น SMS นะครับ เพื่อล็อกมันอีกทีหนึ่ง77605 นะครับ อันนี้เราก็กด submit มันจะทำการ ล็อกตัว SMS เสร็จเรียบร้อยละนะครับ คราวนี้ไอสิ่งที่อีกอันหนึ่งที่เราขาดก็คือตัว 2FA นะครับ 2FA อันเนี้ยคือเราจะลิงก์กับตัวโปรแกรมนะครับ ที่เป็นโปรแกรมใช้งานในการ ล็อก ตัวเลขเนี่ย ตัวเลขที่มีการเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะผมเปิดให้เพื่อนดูเนี่ย นะครับ มันจะมีเวลาด้านขวาเนี่ยขยับไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 10 วินะครับ 10 วิเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับ โดยประมาณนะฮะ คราวนี้เราทำเรื่องการ add ตัวใหม่เข้าไปเลย add ผ่านได้ 2 รูปแบบนะครับรูปแบบที่เป็น QR code นะครับ หรือว่าเป็นตัวโค้ดที่เป็นตัวเลขนะครับ ที่เป็น key คราวนี้เราก็เข้าไปดูใน Binance เนี่ยว่าตอนที่เราเปิดตัว security ตัวเนี้ย มันจะบอกว่าให้เราดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนั้นก่อน ซึ่งเรามีอยู่แล้วเนาะ ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถเข้าไป search นะครับ เขียนตามตัวนี้ตัวแอปพลิเคชันที่ผมกำลังโชว์อยู่ตรงหน้าจอโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ตัวบนเนี่ยพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ AUTHE นะครับ NTICATOR นะครับ อันนี้คือพิมพ์เข้าไปได้เลย ก็ดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็ใช้งานนะครับ คราวนี้เราก็กด next นะครับ ในตัวหน้าของแอปพลิเคชันของ Binance นะครับ กด copy ตรงนี้นะครับ โค้ดตัวนี้ copy โค้ดตัวนี้ แล้วก็เข้าไปที่ตัว Google Authentication Creator นะครับขอโทษที เสร็จปุ๊บ เราก็กดตัว add มันมีตัว add อยู่เนาะเมื่อกี้ ผมกดไปโดนปิดไปแล้วเหรอ เดี๋ยวนึงขอปิดก่อน ปิดทีนึงก่อน เหมือนมันจะมีขึ้นตัวบวกขึ้นมา บวกด้านขวาเนาะ เราก็กด enter นะครับ แล้วก็พิมพ์ account อาจจะพิมพ์ว่าBinance นะครับ Binance 1 ก็ได้นะครับ แล้วก็ copy key ตัวเมื่อกี้ add เข้าไป เนี่ย มันจะขึ้นมาด้านล่างเนี่ย ถ้าเพื่อนเห็นข้างล่างนะครับ Binance 1 มีตัวเลขตรงนี้ เรา copy ตัวเลขนี้ไปนะครับ แล้วก็เปิดตัวแอป ของ Binance เพื่อที่จะ อ๋อ เราต้อง copy โทษที เอาใหม่ เอาใหม่ เรา copy ตัวนี้ตัว key ของเขาก่อนเนาะ อันดับแรก copy เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ เข้าไปที่ตัวนี้ add ใหม่ทีนึงเนาะ add เพื่อนๆเห็นนะ เมื่อกี้ผมพิมพ์ผิด อ่ะ Binance 2 เนาะแล้วก็ copy key มานะครับ พอ copy key เนี่ย Binance 2 จะขึ้นมาในตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้า Binance กดnext ก่อน แล้วก็ copy ตัว key 16 ตัวเมื่อกี้นะครับ กด next อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเชื่อมกันนะพอเข้ามาที่หน้าเชื่อมกันเนี่ย3อันเนี่ยมันจะขึ้นมาทั้งเบอร์โทรศัพท์ SMS นะครับ แล้วก็ตัวอีเมลนะครับ แล้วก็ตัวเลข 6 ตัวนะครับ ในตัวโปรแกรม Google นะครับ เรากด send ให้หมดเลยนะครับ ทุกอันทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ตัวอีเมลเดี๋ยวจะขึ้นมาใหม่ เนี่ยผมจะเอาจากในเบอร์โทรศัพท์มากรอกนะ ก็คือ 015 นะครับ 317 นะครับ ตรงนี้คือโทรศัพท์ แล้วก็ตัวอีเมลของผมที่เป็นอันใหม่เนาะ เนี่ยมันจะเขียนว่า 2FA เห็นไหม เราก็ copy มาเลย 6 ตัว copy มาวางนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวโปรแกรม Google นะครับ เราก็เข้าไปใน Google แล้วก็ copy มันมานะครับ มาใส่เข้าไป กด submit คราวนี้มันจะเขียนว่า success ก็คือเรียบร้อยละ คราวนี้เรื่อง security ของเราเนี่ยจะมีทั้ง 3 ฟังก์ชันเลย ก็คือทั้งอีเมล ทั้ง SMS แล้วก็ตัว Google Authentication นะครับ อันนี้ผมชอบพูดชื่อมันผิดค่อนข้างยาวหน่อย คราวนี้สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้ต่อไปก็คือถ้าเกิดเราไม่ชำนาญภาษาอังกฤษเนาะเราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ เราก็เข้าไปที่หน้าของ setting เนาะ setting ตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าไปที่เปลี่ยนเป็นจาก English นะครับ เป็นภาษาไทย พวกนี้แอปพลิเคชันต่างๆใน Binance เนี่ยจะเป็นภาษาไทยให้เราหมดเลยนะครับเมื่อกี้ที่มันขึ้น fail เนี่ยเพราะว่าผมถ่ายรูปมือผมไปเองนะครับ ไม่ได้ยืนยันจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนถ่ายเป็นรูปภาพของตัวเองเนี่ย มันก็จะเขียนว่า verify แล้วก็มีตัวติ๊กสีเขียวให้เราเห็นนะครับ เป็น verify ติ๊กสีเขียวให้เห็นนะครับ คราวนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันของ Binance เนาะที่เราทำการ regist กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เพื่อนจะต้องรู้อีกหนึ่งอัน คือถ้าเกิดเราเป็นคนที่เทรดบ่อยๆ หรือว่าใช้งานในการซื้อขายบ่อยๆนะครับผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่ด้านบนเนี่ยแล้วมันจะมีคำว่า Binance Lite เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นตัว Binance Pro นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นตัวแอปพลิเคชันที่ full มากกว่าเต็มมากกว่ามีทุกฟังก์ชันให้เราใช้ได้เลยนะครับ อันนี้จะแนะนำให้เปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีกว่านะฮะ และนี่นะครับเป็นวิธีการสมัคร Binance นะครับ Exchange ทางด้าน Cryptocurrency นะครับที่ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการใช้งานระบบ P2P ใน Binance นะครับในการที่จะแลกเงินเป็น Stablecoin เข้าไปเทรดนะครับได้ด้วย ถ้าเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปของเรานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะครับที่เรารวมมาให้ แล้วสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ สามารถพิมพ์เข้ามาถามในคอมเมนต์ของทางช่องของลองทุนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบรายละเอียดให้นะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ผมกอล์ฟนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ